อ่าอันนี้ก็เป็นเอาลองลองทำตัวอย่างสักข้อดูครับ ทำได้ไหม ก่อนที่จะมาทำอ่ะทำได้ไหมครับ ฝึกครับฝึกฝึกฝึก ลองทำดูสิครับ วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก็ถูกสอน เมื่อก่อนๆนี้อยู่นักอยู่ในอยู่มอยู่ชั้นมปลายครับนักเรียนครับ อยู่ในในการเอ็นสอบเข้าเอนทรานมหาลัยเท่านั้นนะ ตอบไปยังครับใครทำนักเรียนชายสยัง ถ้าเสร็จก่อนก็จะให้ตอบก่อน ตอบว่า อ่า นักเรียนหญิงสริยัง อ่าเพราะฉะนั้นอัชราพรตอบว่า ผู้หญิงคนหนึ่ง มีหมู่เลือด A มีหมู่เลือด เอ บี อ่าหมูหายหมูเลย หญิงคนหนึ่งมีเลือดกรุ๊ปเลือดเลือดกรุ๊ป A นะคลอดลูกซึ่งมีหมู่เลือดกรุ๊ป เอ บี คลอดลูก ซึ่งมีหมู่เลือด เอ บี ชายคนนี้มีหมู่เลือด โอ แล้วชี้ตัวชายหนุ่มที่มีหมู่เลือดกรุ๊ป โอ ว่าเป็นพ่อเด็กนี้เรียกใช่ตรงนี้หรือไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ใช่อ่ะ เป็นไปไม่ได้เลยเหรอ ตอบว่า แล้วครูตอบว่าอะไร จะได้แล้วจะเลือกแล้วจะได้เลือดกรุ๊ปอะไรเท่านั้น เพราะ จะได้กรุ๊ป A เท่านั้น อ่ะขอแก้หน่อยขอแก้หน่อยหมูเป็นหมูเลย แล้วเขาจะได้หมู่เลือดอะไรบ้างครับ นักเรียนคิดว่าใช้หมู่เลือดอะไรบ้าง Documentation ขอภาพ documentation ครับ แล้วเดี๋ยว A A นี่จะเป็น A ถ้าเกิดถ้าเกิดมี ลูกออกมา เอ บี ไหม แล้วพ่อเป็นอะไรพ่อ ฮะ ถ้าเกิดแม่เป็น O อะ O นี่ O หมดใช่ไหม ถูกป่ะ ถูกไหมครับ แล้วเขาถามว่าลูกลูกเกิดมาเป็นอะไรนะ ลูกเป็น เอ บี ตายละวะ ถูกไหม ลูกจะมีแค่ A กับ O เท่านั้น แสดงว่าไม่ใช่แน่ๆรอดตัวไปหนุ่มคนนี้ <laughs> รอดตัวไปมี เอ บี ได้ไหม ได้ไหมครับ อ่า วงเล็บพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเกิดยัง ปีนี้เป็นข้อสอบเข้ามหาลัยที่มีข้อนี้ออก สมัยก่อนนี้เรียนอยู่ในม.ปลาย แต่มันมี ผลกระทบคาดหวังคือการนำไปใช้ประโยชน์ก็ต้องเราเอาเราต้องเรียนเรื่องนี้ อ่ะ ชายคนหนึ่งมีหมู่เลือด เอ บี แต่งกับหญิงคนหนึ่งแต่งกับหญิงคนหนึ่งเลือด เอ บี คือกัน ถามว่าโอกาสที่เขาจะมีลูกหมู่เลือดอะไรบ้าง โอกาสที่ลูกของเขาจะมีหมู่เลือดอย่างไร ดูซิว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์คิดมาไหมดู
เลือดกรุ๊ป A B แล้วก็ A B
มีมีเลือดอยู่สามกรุ๊ปคือโอกาสที่จะมีคือเลือดกรุ๊ป
A B
A เลือดกรุ๊ป B แล้วเลือดกรุ๊ป
B A B
เอ บี อ้าวไหนครับ
ส้ม ส้ม
มีข้อที่หนึ่งครับ เธอคิดว่าจะเป็นข้อไหนนะมีมีตัวเลือกให้เลือกดู ข้อนี้ไหม กอ ถ้าเป็นข้อสอบนะ ถ้าเป็นข้อสอบ นักเรียนชายนักเรียนหญิงตอบแล้วนักเรียนชายบ้างอ่ะ มีมีข้อส่งมาพอดีเลย ส่งใครนักเรียนห้องพวกเราหรือเปล่าไม่รู้ หนึ่งก สอง ขอ สามคอ สี่งอ ข้อไหนน่าจะถูกที่สุด ฮะ อ้าวเธออ่าอ่าต่อไปลองลอง เป็นนักเรียนชายเธอว่าข้อไหนถูกนักเรียนชาย มาเฉลยครับมาเฉลยดูนะครับ บาปซ่าส้น <laughs> คือบังเอิญว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเชื้อเชื้อคุณพ่อเป็น คนจังหวัดเลยนะครับ อ่ามาดูนะครับ ชายหญิงชายคนหนึ่งมีเลือดหมู่เลือด เอ บี อย่างนี้นะเขียนนะครับแต่งงานกับหญิงคนหนึ่งมีเลือด เอ บี กัน อันนี้ก็เป็นคนที่หนึ่งก็เป็น เอ เอ คนที่สองเป็น เอ บี คนที่สามเป็น เอ บี คนที่สี่เป็น บี บี เห็นไหม เอ บี นี่เอ่อถ้าเกิดคิดเป็น เศษส่วนอัตราเศษส่วนสี่ สี่ส่วนใช่ไหม A ก็เท่าไหร่ A ก็เท่ากับโอ้ย A เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ B เท่ากับ B เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสี่หมายความว่าในสี่คนเนี่ยจะมี A หนึ่งคน B B เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ส่วน เอ บี เท่ากับ เศษสองส่วน ถูกไหมหรือเศษหนึ่งส่วน ข้อนี้น่าจะ ถูกถูกไหม ทำได้ไหม